เตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ นะครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดู ทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาเจอกับโจ๊กคุงในช่องโจ๊กจะแตกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาในเกม Buffalo Win นะครับลองดูครับว่าเกมแนวนี้มันจะเป็นยังไงนะมาว่า แหมทีมงานก็กระซิบมาหลายคนนะครับบอกไอ้พี่ลองเกมนี้หน่อยเกมนี้แม่งสนุกดีเพลินๆดีอ่ะ ก็ลองดูไปนะครับนะวันนี้ มาในทุน150นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โจ๊กด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะไปพูดว่าน้ำเพลงครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกม Buffalo Win วันนี้นะครับวันนี้นะวันนี้มาในทุน150นะอย่างที่บอกนะครับซื้อฟิวเจอร์อยู่ที่75 บาทเลยนะว้ายไปกันใหญ่แล้ว อ่ะวันนี้ขออนุญาตไปที่ bet 2 บาทก่อนนะ2 บาทกับ10 รอบนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยครับเช็คไลน์หน่อยครับเอ้ามาอย่างไงจังหวะนี้ เหมือนมันคล้ายๆเกมไอ้นั่นนะคลีโอพัตราอยู่นะน่าจะธีมเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรให้หรือเปล่านะครับโอ้ไอสัตว์เปิดแรกก็เล่นกูแล้ว รอบแรกก็เล่นกูแล้ว อีก10 ทีดิ ได้คืนมาไหม อ่ะได้อยู่นะ เนี่ยเวลามันเข้าช่องแบบนี้มันจะขยายครับมัน แต่ก็ไม่รู้มันขยายทำไมเหมือนกันนะ ก็มาแค่นั้นเนี่ยก็ยังดีนะได้คืนมาหน่อยครับ มา มา แหมไม่ต่อให้ครับ ยาวๆไปครับ หล่นดีอยู่นะ หล่นดีๆนะหล่นเพลินอยู่นะ เอาจริงๆแล้วก็หล่นเพลินอยู่นะ ว่ากันไปครับ มาสวย12ตัวแล้วยังไง อ่ะ13ไอตัวควายวิ่งมันเหมือนเป็น ไอตัวฟรี เขาเรียกวายนะครับได้มา17คูณ4ครับ ได้ก้อนโตมาเลยนะ40กว่าบาทนะครับ ได้ทุนเรามา150นะ มันเป็นอย่างนั้นล่ะ ขยับเบ็ดหน่อยไหมรู้สึกมันอยู่ไม่ได้นะครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ นี่ผมกดนี่นะเทอร์โบนะมันก็เลยค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเอาเทอร์โบออกดีกว่านะจะได้ลุ้นๆหน่อยนะ อ่ะอุ้ย ได้คืนมาอีกนิดนึงครับกำไรมาหน่อยเลยครับ ยาวๆไปครับ ฟรีกงฟรีเกมไม่เข้าเลยนะ เอ้ามาหรือเปล่าจังหวะนี้ทักไม่ได้เลยครับจะมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับมา ได้ free game มาเฉยครับ เสียดายทุนน้อยไปหน่อยนะไม่ได้ขึ้น bet นะครับ อ่ะดูครับ free game จะได้เท่าไหร่นะสำหรับเกม Buffalo Win นะครับ ยาวบอกเลยว่ายาวๆครับวันนี้ ทำไมเป็นวายล่ะทำไมเป็นวายล่ะเอาสวยเอาไม่ได้ว่ะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละมาขออีกทีนึง โอ้โหที่9เหรอเป็น9นะครับต้องเป็น9นะมา13แล้ว คูณ4ไปแล้วไอสัตว์เลยไปนิดเดียวโอ้โห ก็ได้นะได้มา80 บาทโอเคอยู่ คูณ4อยู่นะครับยังไม่ขยับนะมาสวยแบบนี้ ยังไง8 13แล้วมา14ถ้าผมได้ตัวถูกบ่อยอ่ะ คูณ7มากับ14ตัวก็น่าจะหมดแค่นี้นะ คูณ7มาแล้วนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ free game เข้าไหมซ้อนไหมซ้อนไหมซ้อนไหม ถ้าผมไม่ค่อยเข้า free game ซ้อนนะแปลกจริงๆครับคนอื่นก็ได้เอาได้เอานะครับแต่เราไม่ค่อยได้นะ อ่ะยังได้อยู่มา ขยับมานิดนึงลูกพ่อ ขอตัวใหญ่ โอ้โหได้มา10แม่อ่ะได้คูณ9มาก็ถือว่าเยอะอยู่นะ นี่ครับ เรื่อยๆเลยครับ มา อีก2ครั้งนะ โอ้โหอ่ะมาขอ9นะไม่เอา free game นะขอ9ขอ9 9 9 9 9มาคูณเป็น10แล้วยังไง จังหวะนี้11เอ้ยกูนึกว่าหยุดแล้วเมื่อกี้หล่นมาสวยนี่แหละแหลมเลย17แล้ว ยังไง18ไหลมาคูณ14ด้วยมา เอาอย่าพึ่งเลยหูนึกว่าเลยไปแล้วหายเกือบบกกลับมามา21แล้วคูณ16สวย23มาไหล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 โอ้โหหยุดที่คูณ17กับ23ตัวครับ โอ้ยอย่างนี้ต้องขยับครับอย่าไปเสียเวลากับมันเนี่ยโอ้ย ได้ free game มาเปิดนี้ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม bet ไป5 บาทได้มา400ครับ เกือบ10 เท่าครับ ยังไม่หลดยังไม่จบนะยังมีต่อนะ เฮ้ยพอแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไปขยับแล้วนะเฮ้ย มา เดี๋ยวไปวิ่งไป โอเคหล่นมาสวยคูณ3 ผมว่าผมไป100ดีกว่าผมคิดว่ามันน่าจะมาว่ะ เอามา โอ้ตาตั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปีนเสาแล้วมาขนาดนี้ครับ โอ้หล่นขนาดนี้ปีนเสาดีกว่าครับโอ้โห มานิดนึงยังดีอยู่ เป็น A ว่ะนึกว่าเป็นเหยี่ยวนะเหยี่ยวตัวแพงหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะขยับไป bet 100นะครับวันนี้มาเร็วนะเดี๋ยวไปเร็วนะครับขยับ bet ไป100เลยนะครับ เอา มันไม่ถึง10เปิดอะดิ มันไม่ถึง10เปิดอะดิ เอาหมุนมือดีกว่านะหมุนมือดีกว่านะกดมือดีกว่านะครับไป มาสวยตัวนี้เอาตัวแพงเว้ยยังไงหล่นปะ ไหลปะ ไหลไหมไหลไหม ไหลไหม มันต้องอย่างนั้นยังไง23กับคูณ3คูณ4 25 26โอ้โหนึกว่าหลุดไปแล้วจังหวะนี้โอ้สวยโอ้โหเลยไปหน่อยนึง28แล้วสวย29มาขอ30ขอ30ขอ30ขอ31 30โอ้โห30ตัวครับ โอ้โห คูณ10ครับ คูณเท่าไหร่เมื่อกี้คูณ8ขออภัย30ตัวคูณ8ได้มา 9,600 ครับโอ้โห เกมนี้มัน 4,000 เลยวะว้าวเบอร์วะ แต่ทุนเรามีนะทุนเรามีครับอย่าไปหย่องครับ หมุนมือ หมุนมือ จังหวะนี้ต้องหมุนมือ เอา free game เข้าไหม free game หล่นเปล่า เงียบเงียบเชียบไปนะครับ เดี๋ยวกูหมุน500นะเฮ้ยโอ้ยแล้วกูหลวมตัวไปหมุน500ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยโอ้โห เอามาอยู่เว้ย ไปกันต่อครับโอ้ได้มาแค่นี้นะ เอาหล่นมายังไง ได้มา600ว่ะ ขอพันดีกว่าไหม พันดีกว่านะพันดีกว่า พันหมุนมือนะหมุนมือนะ มือนะอ่ะไปครับพันหมุนมือนะ10 ทีครับ โอ้ได้กำไรแล้วก็เอา free game เข้าไหม แต่ว่ามาขอมาก่อนได้เปล่า มาสวย นั่นแหละเอา free game มา2แต่ว่าเอาเรียบร้อยครับโอ้โหเข้าเฉยครับโอ้โห นึกว่าไม่เข้าครับ มาแล้วก็ได้มาอีก 13,000 กับ free game ครับ เอาละเป็นเรื่องแล้วทีนี้เป็นเรื่องแล้วเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรบ้างครับ Q เป็น Y 9ตัวถูกเป็น Y หมด โอ้โหตัวแพง มายังดีวะเอาอีกนึกว่าไปต่อแม่งไม่ไปต่อให้กูเวนเอามาส่งตัวนี้ตัวไหนก็ได้ สองตัวนี้ตัวไหนก็ได้แต่จะให้ดีขอเสือดาว ขอเสือดาว ยังมาวายอยู่คูณไปอุ้ย18 19แล้ว อู้เมื่อกี้เอาสวยมาขอเสือเพิ่ม เลยแล้ววายเข้าสวยมาคูณไป27แล้ว27ตัวอย่างละ27ตัวคูณ5มาอีกโอ้โห32คูณ6 32คูณ6โอ้โหหยุดแค่นี้ครับบวกมาอีก บวกมาแบบนี้ครับ โอ้โห เฮีย เฮ้ย อย่างละ32อ่ะคูณไม่เยอะนะแต่ว่าแบบแม่งตัวแพงอ่ะ โอ้โห สุดจริงๆครับขึ้น bet มาตอนนี้ครับเอาได้มาอีก 34,000 ครับยังช็อกกับช็อตเมื่อกี้ไม่หายเลยครับ โอ้มาอีกแล้วครับ นี่เหลืออีก6 spin นะ โอ้ยต่อให้รูดไปหมดนี่ก็ไม่เสียดายไม่อันนี้เลยครับไม่สนใจเลยครับนะแต่โอ้ยอ่ะ มาได้ป่ะเอาเจหล่นนะเจมา12ตัวเลยครับคูณ9นะ คูณ9ครับอุ้ยได้มาอีก20,000โอ้โหมันบวกหนักอะเกมนี้มันบวกหนักหนักหนักมากๆเลยทุกคนเกมนี้ โอ้โหแนะนำไปลองดูกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับก็แนะนำมาเล่นด้วยกันได้นะครับนะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับอยู่ที่ปักหมุดอยู่แล้วนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะเลิกก็แนะนำให้เลิกกันละกันนะเลิกได้เลิกนะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็มาเล่นด้วยกันครับแล้วบวกมาอีกก้อนหนึ่งครับ โอ้โห260กับคูณ10ครับ ไม่2,600กับคูณ10ครับ โอ้โหช็อกเลยครับแหม ไม่คิดว่าเกมนี้มันจะปังขนาดนี้ครับ โอเคครับผมก็ต้องลากันไปแล้วนะครับคลิปนี้ไม่ไหวครับผมจะไปถอนตังถอนทุนก่อนกันแล้วกันนะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับ
คำเตือน คลิปนี้ตัด
อุ้ยขออภัยกดผิดยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ